นะคะ Marketing Plan ของ Atomy นะคะ ก็เริ่มแรกนะคะ เราก็ต้องรู้จักผลิตภัณฑ์ของ Atomy ก่อนนะคะ ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทไหน ผลิตภัณฑ์ของ Atomy นะคะ เป็นสินค้าใช้ในชีวิตประจำวันที่จำเป็นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ครีมสระแชมพูสระผม แล้วก็เครื่องสำอางนะคะ เพราะว่าเครื่องสำอางก็เป็นสินค้าจำเป็นนะคะ ผู้หญิงเราก็ต้องออกไปต้องสวยนะคะ แล้วก็อย่างอื่นก็คือในหมวดของอาหารเสริมนะคะ ที่เข้ามาในเมืองไทยตอนนี้นะคะ สินค้าแต่ละตัวก็มี พี วี พี วี หมายถึงอะไรคะ พี วี หมายถึงคะแนนนะคะ ถ้าสมาชิกท่านใดมี พี วี แล้วก็สามารถเก็บสะสมนะคะ บริษัทจะจ่ายเป็นค่าคอมมิชชั่นในตอนหลังที่เรา อยู่กับระบบนะคะ แนวความคิดผลิตภัณฑ์ของ Atomy นะคะ ก็หนึ่งสิ่งสำคัญก็คือเราผลิตสินค้าจำนวนมากนะคะ คือ mass บวกกับสิ่งที่มีค่าก็คือ prestige รวมกันนะคะ ก็คือ absolute quality absolute price นะคะ ก็อันนี้เป็นกลยุทธ์หลักของเรานะคะ คือ masstige ท่านประธานเคยพูดว่าเรามีสินค้าเอ่อสินค้าที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดในโลกนะคะ กับราคาที่ดีที่สุดก็คืออันนี้หัวใจหลักของ Atomy นะคะ เราต้องรู้นะคะว่าเรามีสินค้าที่ดีที่สุดในโลกค่ะ แล้วก็ราคาที่ดีที่สุด การสมัครสมาชิกของ Atomy นะคะ ง่ายๆนะคะ ก็คือมีผู้แนะนำหนึ่งคน ไม่มีค่าสมัครสมาชิก เราไม่มีค่าต่ออายุสมาชิกนะคะ นอกจากการรักษาสถานะการเป็นสมาชิกก็คือในภายในหนึ่งปี เราก็ซื้อสินค้าแค่หนึ่งชิ้นค่ะ ก็คือการรักษาสถานะการเป็นสมาชิก แล้วก็ธุรกิจ Atomy นะคะ ก็คือไม่มีการรักษายอด พี วี สะสมตลอดชีวิตนะคะ ถัดไปก็คือ โครงสร้างของแผนการตลาดนะคะ Marketing Plan นะคะ ของเราระบบก็คือ Binary Binary หมายความว่าอะไรคะ Binary ก็คือสองนะคะ เราก็จะมีแค่สองสายนะคะ ซ้ายกับขวา แล้วก็ไม่จำกัดระดับชั้น Global Atomy นะคะ เราสามารถทำธุรกิจกับ Atomy ประเทศอื่นนะคะ สมมุติว่าเรามีเราอยู่ประเทศไทยใช่ไหมคะ เรามีเพื่อนเราอยู่ลาวเอ่อเวียดนามนะคะ ที่บริษัทไปเปิด หรือมีเพื่อนอยู่อเมริกานะคะ เราสามารถให้เอ่อ ไอ ดี ของเรานะคะ แล้วเพื่อนเขาสมัครที่นู่นได้เลย โดยระบบออนไลน์นะคะ ก็ไม่มีจำกัดชั้น เราจะมีเป็นหมื่นชั้น ร้อยชั้น พันชั้น อันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะคะ ว่าเราจะทำแค่ไหน ถัดไปก็คือภาพรวมคอมมิชชั่นนะคะ อันนี้คือลักษณะการจ่ายคอมมิชชั่นให้กับสมาชิกนะคะ ถ้าท่านทุกท่านเห็นนะคะ วงกลมเสี้ยวที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ ที่เยอะที่สุดนะคะ ก็คือ General Commission General Commission หมายถึงอะไร General Commission หมายถึงค่า matching ที่บริษัทจ่ายให้เรานะคะ ในในทุกๆวันที่บริษัทจ่าย ก็จะอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถัดออกไปก็จะเป็น Mastership Bonus นะคะ Mastership Bonus หมายถึงเวลาเราทำตำแหน่งนะคะ บริษัทจ่ายให้เรานะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถัดไปนะคะก็ Educate Commission นะคะ ก็คือ หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้หมายถึงถ้าเราเป็นศูนย์นะคะ ศูนย์การเรียนรู้นะคะ ศูนย์ก็จะได้ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ ส่วนของบริษัทในการบริหารนะคะ ก็คือ Company Share สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยบริษัทอาจจะมาจัดสัมมนา เรื่องการตลาดนะคะ หรือว่าวิดีโออะไรที่เป็นการช่วยเหลือเรื่องการตลาดให้กับเรานะคะ อันนี้นะคะ ระดับของสมาชิกก็ให้ให้ทุกท่านดูรายละเอียดนิดนึงนะคะ เพราะอันนี้สำคัญนะคะ ถ้าเราเข้าใจเราก็จะทำธุรกิจอะโทมี่ได้ค่อนข้างอธิบายให้คนอื่นได้เข้าใจด้วยนะคะ ระดับสมาชิกนะคะ เกิดจากการสะสมคะแนน พี วี จากการบริโภค พี วี ส่วนตัวนะคะ อันนี้ก็คือ พี วี ส่วนตัว หนึ่งส่วน แล้วก็ พี วี สำหรับการทำธุรกิจ พี วี สะสมอย่างน้อย หนึ่งหมื่น คะแนนนะคะ เริ่มลำดับแรกนะคะ Select Representative นะคะ ก็คือเราต้องมี หนึ่งหมื่น พี วี ขึ้นไปนะคะ ถัดไปก็คือ Agent นะคะ เราก็มี สามแสน พี วี ขึ้นไป ถัดไปคือ Special Agent ตัวเราเองนะคะ มี เจ็ดแสน คะแนนขึ้นไป ถัดไปคือ Dealership ตัวเราเองนะคะ มี หนึ่งล้านห้าแสน พี วี ขึ้นไป อันนี้สูงสุดนะคะ Exclusive Distributor นะคะ ตัวเรานะคะ สองแสน สองล้านสี่แสน พี วี ขึ้นไปนะคะ แต่พอหลังจากนั้นนะคะ เราจะมี พี วี มากกว่านี้ก็ไม่จำเป็นแล้วนะคะ ถ้าเราถึงสอง สองล้านสี่นะคะ เราก็สามารถช่วยลูกทีมข้างล่างได้เต็มที่เลยนะคะ อันถัดไปคือ General Commission นะคะ อันนี้เป็นตารางนะคะ ก็เดี๋ยวจะอธิบายช้าๆให้เข้าใจนิดนึงนะคะ ระดับสมาชิก ถ้าเราดู พี วี เรานะคะ ส่วนตัวมี หนึ่งหมื่น คะแนน แล้วก็ข้างซ้ายนะคะ มี สามแสน คะแนน ข้างขวามี สามแสน คะแนน ช่องแรกนะคะ บวกลบเจ็ดร้อย เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ บวกลบเจ็ดร้อยบาทนะคะ อันนี้คือระดับแรกเลยนะคะ ก็ถือว่าเราลงทุน หนึ่งหมื่น คะแนนนี่ ยกตัวอย่างเช่น ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ก็ลงทุนประมาณ หกร้อย บาทนะคะ เราก็สามารถทำธุรกิจอะโทมี่ได้เลยนะคะ ง่ายไหมคะ ถัดไปนะคะ ก็อยู่ที่คะแนนสะสมเรานะคะ สามแสน คะแนน ถ้าเรามีทีมงานนะคะ ซ้าย สามแสน คะแนน ขวา สามแสน คะแนนนะคะ เราได้ค่า matching bonus นะคะ บวกลบ สองพัน ถัดไป ถ้าตัวเราเองมีคะแนนสะสมส่วนตัว เจ็ดแสน คะแนนนะคะ แล้วทีมเราซ้าย เจ็ดแสน คะแนน ขวา เจ็ดแสน คะแนน บวกลบ matching เราขึ้นมาอีกนะคะ สี่พัน ถัดไป หนึ่งจุดห้า เอ็ม ก็คือถ้าตัวเราเองมีคะแนนส่วนตัว หนึ่งล้านห้าแสน พี วี ซ้ายเรามีทีมงานนะคะ หนึ่งล้านห้าแสน พี วี ขวามี หนึ่งล้านห้าแสน พี วี วันนั้นนะคะ เราได้ matching บวกลบ แปดพัน เลยค่ะ ขึ้นมาอีกแล้ว ถัดมานะคะ ถ้าตัวเราเองมี สองล้านสี่แสน พี วี นะคะ แล้วข้างซ้าย สายงานเรานะคะ มี สองล้านสี่ พี วี ขวามี สองล้านสี่ พี วี ค่า matching เราวันนั้นก็ หมื่นสองพัน ค่ะ ถ้าหลังจากนั้นก็ตัวเองพอแล้วนะคะ สองล้านสี่นี่คือ ถ้าเกินกว่านั้นก็ไม่ไม่จำเป็นนะคะ ก็เราสามารถช่วยคะแนนข้างล่างได้นะคะ แต่ว่าถ้าทีมงานเราโตขึ้นนะคะ ก็เราทำงาน ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปี โอ้ คะแนน คะแนนมันก็ทีมงานก็เยอะขึ้นนะคะ เราก็มีคะแนนมากขึ้นอาจจะอยู่ระดับ หก ล้าน ซ้าย หก ล้าน ขวา หก ล้านนะคะ วันนั้นได้ สองหมื่น ซ้าย สอง เอ่อ ยี่สิบ นะคะ ก็คือ ยี่สิบ ล้านนะคะ ขวา ยี่สิบ ล้านนะคะ วันนั้นก็ สามหมื่นสามพัน นะคะ สุดท้ายนะคะ ของเราบริษัทนะคะ มีเพดานการจ่ายนะคะ บริษัทไม่มี overpay แน่นอน อันนี้ก็ขอว่าให้ให้เราทำงาน เรามั่นใจว่าเราทำงานต่อไปอ่ะ เราไม่ overpay บริษัทไม่จ่ายเกินนะคะ เราก็ถึงจุดเดียวกันหมดทุกคนนะคะ ก็คือถ้าวันนั้นนะคะ ซ้ายทีมงานเรามี ห้าสิบ ล้าน พี วี นะคะ ขวามี ห้าสิบ ล้าน พี วี วันนั้นเราได้เงินสูงสุดนะคะ สี่หมื่น บวกลบนะคะ วันต่อวันนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นตารางที่ให้เราอาจสามารถอธิบายทีมงานได้นะคะ ถัดไปเป็นการคำนวณ General Commission ของบริษัทนะคะ ระบบนะคะจะคำนวณคะแนนทุกวัน ยกเว้นวันอาทิตย์และวันที่หนึ่งมกรานะคะ รอบของการคำนวณก็คือวันพุธถึงวันอังคาร คอมมิชชั่นจะถูกจ่ายในวันอังคารถัดไปนะคะ ก็เดือนหนึ่งนะคะ บริษัทจะจ่ายเรานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ รอบนะคะ แต่บริษัทจะคำนวณให้เราทุกวันนะคะ เก็บให้เรานะคะ ถัดไปเป็น Mastership นะคะ Mastership นี่ก็คือเป็นโบนัสพิเศษนะคะ บริษัทนะคะ มีตำแหน่ง Mastership อยู่เจ็ดตำแหน่งนะคะ ก็จะขออธิบายเรื่องตำแหน่งก่อนนะคะ หนึ่งนะคะ คือตำแหน่ง Sales Master นะคะ อันนี้ถือเป็นตำแหน่งแรกที่สำคัญที่สุดนะคะ ในการทำ Atomy สองก็คือตำแหน่ง Diamond สาม Sharon Rose Master นะคะ ตอนนี้ดิฉันก็อยู่ในตำแหน่ง Sharon Rose Master นะคะ สาม Star Master นะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่ดิฉันก็ตั้งเป้าหมายถัดไปนะคะ สี่นะคะ ตำแหน่ง Royal Master นะคะ ห้า Crown Master ค่ะ หก ก็คือตำแหน่งสูงสุดนะคะ Imperial Master ค่ะ การทำตำแหน่ง Sales Master นะคะ ก็จะอธิบายให้เห็นภาพนะคะ เรานะคะ มีซ้ายกับขวาใช่ไหมคะ ตัวเราเองนะคะ ต้องมี เจ็ดแสน พี วี ข้างซ้าย สองล้านห้า พี วี ข้างขวา สองล้านห้า พี วี นะคะ เราก็ขึ้นตำแหน่ง Sales Master ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นตำแหน่ง Auto Sales Master นะคะ ตำแหน่ง Auto Sales Master เกิดขึ้นจาก Auto Consumer ค่ะ รายได้เฉลี่ยนะคะ ต่อเดือนก็บวกลบนะคะ หกหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ถือว่าเยอะมากเลยนะคะ เราทุกคนอยากได้เป็น Auto Sales Master นะคะ ถัดไปนะคะ ตำแหน่ง Diamond Master นะคะ ก็ตัวเราเองนะคะ มีคะแนน พี วี ส่วนตัว หนึ่งล้านห้าแสน พี วี ถ้าเรามีเพื่อนนะคะ หรือคนที่เรารักนะคะ สร้างเขานะคะ ให้เป็น Sales Master ซ้ายสองคน ขวาสองคนนะคะ ก็ทำให้เราขึ้น Sales Master นะคะ แล้วเขาก็ไปกับเราด้วยเหมือนกันนะคะ ถัดไปนะคะ Sharon Rose Master นะคะ หลังจากที่เราสร้างเขาเป็น Sales Master ใช่ไหมคะ ซ้ายกับขวาอย่างละสอง เราก็จะเดินไปด้วยกันใช่ไหมคะ เราก็ต้องช่วยเขานะคะ จาก Sales Master ซ้าย Diamond สองคนใช่ไหมคะ ก็ให้เขาได้ตำแหน่งที่สูงมากขึ้นนะคะ เราช่วยเขานะคะ ขวาเราได้ Sales Mas เอ่อ Diamond สองคนนะคะ ช่วยเขาเหมือนกันนะคะ เราก็จะขึ้น Sharon Rose Master นะคะ เหมือนที่ดิฉันได้ขึ้นในปีที่ อ่า ปีธันวาเดือน เอ่อ ปีที่แล้วนะคะ อันนี้นะคะก็คือการ คำนวณ Mastership Bonus นะคะ อ๋อเดี๋ยวสักครู่นะคะ ใส่เข้า คำนวณการคำนวณ Mastership Bonus นะคะ บริษัทจะคำนวณนะคะในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า และวันที่สิบหกถึง สิ้นเดือนนะคะ แล้วคอมมิชชั่นจะถูกจ่ายในวันที่เจ็ดและวันที่ยี่สิบสองของทุกเดือนนะคะ Mastership Bonus นะคะ ตำแหน่งแรกนะคะ Sales Master ก็บริษัทนะคะ จะมีสินค้า HemoHIM หนึ่งกล่อง แล้วก็ชุด The Frame ของ เอ่อ The Frame หนึ่งชุด แล้วก็ Evening Four Set นะคะหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็ตำแหน่ง Diamond Master นะคะ บริษัทก็จะเพิ่มโน้ตบุ๊กขึ้นมานะคะ เพราะว่าเราเริ่มมีองค์กรมากขึ้นนะคะ เราก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตใช้ ทีมงานนะคะ ดูระบบของทีมงานให้นะคะ บริษัทก็เลยจัดนะคะ แท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องนะคะ แล้วก็ HemoHIM หนึ่งกล่อง The Frame หนึ่งชุด แล้วก็ Evening Care Four Set อีกหนึ่งชุดนะคะ ตำแหน่งถัดไปนะคะ ก็คือตำแหน่ง Sharon Rose Master นะคะ บริษัทให้ตั๋วท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ สามวันสี่คืนนะคะ สองใบ ท่านจะไปกับ คู่ของท่านก็ได้ หรือจะไปกับคนในครอบครัวก็แล้วแต่ท่านนะคะ แล้วก็ยังแถมนะคะ Pocket Money นะคะ ไปเที่ยวอีก ห้าหมื่น บาทนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านจะ ไปใช้ เที่ยวหรือไป แบบไหนนะคะ <laughs> ตำแหน่งถัดไปนะคะ Star Master นะคะ Star Master ก็ไปเที่ยวต่างประเทศเหมือนกันค่ะ สามคืนสี่วันนะคะ แต่อันนี้นะคะให้สี่ใบ โอ้ ก็เราสามารถ ไปมากขึ้นนะคะ พาเพื่อนไปอีกนะคะ ทีมงานไปอีกได้นะคะ แล้วก็แถมอะไรคะ เงินสดอีก สามแสนบาทนะคะ ก็เยอะมากขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นการทำงานนะคะ เขาก็ให้เรานะคะ คุ้มค่ากับเราทำงานตั้งใจนะคะ ถัดไปนะคะ ตำแหน่ง Royal Master นะคะ Royal Master ไปตั๋วท่องเที่ยวนะคะ สิบคืน สิบเอ็ด วันนะคะ สี่ใบ อันนี้เราอาจจะไปเที่ยวยุโรปนะคะ เพราะว่ารู้สึกไปนาน <laughs> แล้วก็ค่าเช่ารถ สามหมื่น นะคะ บัตรเครดิตนะคะ ห้า ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ ก็คือให้ใช้ทุกเดือนนะคะ ไม่ใช่ใช้เดือนเดียวจบนะคะ สามารถใช้ได้ทุกเดือนนะคะ ต้องให้ใช้ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เงินสดใช่ไหมคะ หนึ่งล้านห้าแสนบาท เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะคะ น่าตื่นเต้นขึ้นแล้วนะคะ ถัดไปนะคะ ตำแหน่ง Crown Master นะคะ ตั๋วเครื่องบินนะคะ สิบคืน สิบเอ็ด วัน สี่ใบ เมื่อกี้เขาให้ค่าเช่ารถใช่ไหมคะ แต่อันนี้เขาให้รถมาหนึ่งคันเลยนะคะ มูลค่าสองล้านบาทก็สองล้านบาทตอนนี้อาจจะไปซื้อเอ่อเบนซ์ก็ได้นะคะ บี เอ็ม ตอนนี้ก็ได้นะคะ ก็จัดไปนะคะ อยากได้รุ่นไหน แล้วก็บัตรเครดิตนะคะ มูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ แล้วก็เงินสดเองนะคะ สิบล้านบาทนะคะ จัดไปเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นรูปคนนะคะที่รับเงินแล้ว แล้วก็ ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เห็นตัวอย่างหลายๆคนนะคะ อืม บริษัทจ่ายจริงนะคะ ให้จริงนะคะ เราเห็นแล้วนะคะ อันนี้นะคะเป็นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทนะคะ หนึ่งก็คือตั๋วท่องเที่ยวสิบคืน สิบเอ็ดวัน สี่ใบนะคะ ให้รถด้วยนะคะ มูลค่า สองล้านห้าแสนบาท แล้วก็พร้อมคนขับด้วยนะคะ ให้ค่าเช่าออฟฟิศอีกเดือนละ แปดหมื่น พร้อมเลขานะคะ ก็เราก็มีเลขาเพราะว่างานยุ่งมากนะคะ สงสัยช่วงนี้ต้องยุ่งแน่ๆค่ะ Imperial แล้วก็บัตรเครดิต สามแสน บาทต่อเดือนนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อเราจะได้บริหารทีมช่วยเหลือทีมตรงนี้นะคะ บริษัทก็ฉลาด มาก ท่านฉลาดแล้วก็ท่านเห็นความจำเป็นนะคะ ของ Imperial เพราะว่าสายงานเยอะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เงิน สามสิบ ล้านนะคะ ใครอยากได้ก็จัดไปค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ของ ท่านนะคะ Imperial ตอนนี้มีอยู่เจ็ดท่านนะคะ อย่างท่านแรกซ้ายมือก็ มาดามลีนะคะ ก็เป็นสปอนเซอร์สายตรงของเราเหมือนกันนะคะ แล้วก็ท่านที่สองอยู่กลางก็ท่านลีดอกกูนะคะ ก็เป็นพี่ชายนะคะ ก็เป็นครอบครัว Imperial นะคะ ท่านก็คงสองท่านก็ อาจจะมีความสุขกับการทำอะโทมี่แล้วก็ได้ ออกไป แชร์ประสบการณ์ส่วนตัว แล้วก็ทำให้หลายๆคนประสบความสำเร็จเปลี่ยนชีวิตได้นะคะ คิดว่าชีวิตของท่านก็ ตอนนี้ก็คิดว่ามีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็ท่านที่สามนะคะ ขวามือก็เป็นคนขับรถนะคะ ก็ดูแล้วไม่ใช่ว่าอาชีพแบบจะต้อง รวยหรือว่ามีความสามารถการศึกษาสูงนะ ทุกคนมีโอกาสนะคะ แล้วท่านข้างล่างนะคะ เอ่อ เป็นผู้หญิงที่อายุเยอะที่สุด ก็ท่านก็ยังรับ สามสิบ ล้านนะคะ ก็จะบอกว่าอา อา เอ่อ อายุหรือ การศึกษาหรืออาชีพนะคะ ไม่ได้เป็นสิ่งที่ เอ่อ กฎเกณฑ์ในเราจะประสบความสำเร็จในอะโตมี่นะคะ แล้วท่านแรกนะ ท่านผู้หญิงคนกลางนะคะ ก็คือ Imperial คนแรกนะคะ เขาก็มีร้านขายเป็ด เอ่อ อะไร ข้าวแกงเป็ดนะคะ เขาก็ไม่ ไม่ได้เปิดร้านข้าวแกงเป็ดแล้วค่ะ เขาก็ปิดร้านนะคะ ก็วันนี้เขาก็เจอโอกาสที่ดีนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อันนี้เป็น เอ่อ หกเปอร์เซ็นต์ ของค่าคอมมิชชั่นของ Education Commission การบริหารศูนย์นะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะเปิดศูนย์การเรียนรู้นะคะ ก็ศึกษากับสปอนเซอร์ได้นะคะ ระบบสู่ความสำเร็จของ Atomy นะคะ มีสามหลักใหญ่ๆนะคะ คือ Educate Center นะคะ ก็คือศูนย์การเรียนรู้ One Day Seminar นะคะ ก็เหมือนกับตอนนี้เรามีออนไลน์ทาง Facebook นะคะ Success Academy นะคะ ก็เราก็จะมีจัดทางออนไลน์เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้เราก็จะใช้ระบบออนไลน์ทั้งหมดนะคะ แต่สามอย่างนี้คือระบบของ Atomy ค่ะ ยังไงเราทุกคนจะประสบความสำเร็จเป็นผู้นำค่ะ เราต้องเอาตัวเข้าระบบนะคะ หลักการรักษากฎระเบียบของ Atomy นะคะ หนึ่ง ไม่สต็อกสินค้า สอง ไม่ชักชวนสายงานนะคะ สาม ก็ไม่ขายสินค้าตั้งแผงออนไลน์นะคะ โอเคค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังวันนี้นะคะแผง